สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะสำหรับคลิปนี้มีความยินดีมากเลยค่ะ ที่จะนำเสนอต้นไม้เอ่ออิพิด่างขาวหรืออิพิเพิมนัมพินาตัมที่เราได้ขยายพันธุ์ไว้นะคะ เขามีใบฮาร์ฟค่ะสองต้นเลยนะคะ ใบฮาร์ฟก็คือเออด่างครึ่งหนึ่งค่ะต้นนี้ไม่เป็นนะคะ ไม่ฮาร์ฟนะคะ สำหรับต้นเล็กๆ คือเขาไม่มีใบเลยนะคะ ตอนที่ชำมีแต่กิ่งอย่างเดียวค่ะ พอแตกยอดขึ้นมาก็จะมีต้นมีใบเล็กหน่อยนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงในการเลี้ยงเขาให้โตส่วนมากใบก็จะไม่ฮาร์ฟนะคะ ก็จะมีจำนวนน้อยที่เขาเอ่อเกิดมาแล้วจะฮาร์ฟค่ะ อย่างน้อยเที่ยวนี้ก็ได้สองต้นนะคะใบฮาร์ฟรอให้เขาโตอีกหน่อยนะคะ เราค่อยหาหลักมาปักให้เขาเพื่อว่าให้รากของเขาได้ยึดเกาะขึ้นไปค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ